ชุดที่ 6 เป็นอัลบั้มสุดท้ายของวงกะลายุคแรก
อ่านว่า minute นะป้อมตอนแรกมันอ่านมินูเต้
อืม
ไม่น่าทำไมวงแตก ผมยกให้อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่มีความไม่ลงตัวที่สุดเท่าที่ทำงาน
อันนี้
นี่เป็นที่แรกที่พูดด้วย
อืม โห
โอ้โห
ต้องบอกกันว่าผมออกเทปชุดแรกยังไม่ 18 เต็มเลย โตกับรุจนี่เด็กกว่าผมอีก พอเราผ่านเวลามาเราโตขึ้น เริ่มมีความชอบที่แตกต่างรุจก็เริ่มเจอตัวตนว่ารุจชอบฮิปฮอปนุก็เริ่มเจอตัวตนว่านุชอบเรียนหนังสือเรียนปริญญาโท โตก็ไปอีกทางผมก็ไปอีกทาง อันนี้เรียกว่าเป็นงานชุดที่เราแทบจะไม่ใส่ใจในการเล่นดนตรีแล้ว แต่ใส่ใจในชีวิตส่วนตัวมากกว่างาน ซ้อมดนตรีอ่ะผมมาเป็นคนหนึ่งที่นอนซ้อมเลยรุดแม่งตีกลองอยู่รุดแม่งด่าไอ้เหี้ยยืนร้องให้ดีดิมึงอ่ะเรารู้สึกเราเบื่อกับการออกทัวร์มันเหมือนปีหนึ่งเรามีงานเยอะมากๆ แล้วมันก็วนลูปอยู่แบบเนี้ยเป็น10 ปีอะครับแล้วเราก็เหมือนมันถึงจุดหนึ่งที่เราขี้เกียจทำมัน
อืม
แล้วด้วยความที่ไอ้นี่ก็ชอบอย่างหนึ่งเลยชอบอย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่ง
เริ่มนั่งรถตู้แล้วไม่คุยกันละเริ่มใส่ซาเบลของใครของมัน
อืม
มันก็เลยเป็นงานที่ออกมาแบบค่อนข้างจะเละตุ้มเป๊ะทั้งเนื้อร้องทั้งอะไรก็ไม่รู้อะ
แต่ผมเข้าใจได้ใน moment ณเวลานั้นนะเพราะตอนนี้เราผ่าน
ครับ
moment นั้นมาแล้วแล้วมันก็คือเรื่องจริง
ผ่านมาแล้วพี่
ครับ
บอดี้สแลมก็เคยเป็นภาวะแบบนี้ที่แบบพอมันทำงานมาแล้วมันก็เริ่มแบบ
อืมทัวร์หนัก
อืม
ของใส่หูฟังของมัน
ๆเดี๋ยวฟังของเงียบอ่า
เป็นทุกวงเหรอวะ
ครับใช่ใช่
เป็นทุกวงแต่จะเป็นมากเป็นน้อยก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ